สวัสดีครับผม วันนี้พามาเบิ่งวิธีการกำจัดหญ้านะครับนี่ขั้นตอนที่สองนะครับ หญ้าตามสันคูนะครับนี่ ครับ ถือฮอร์โมน ยอดยาว หญ้าก็ยาวคือกันนะครับ วันนี้สิพามาเบิ่งวิธี <coughs> กำจัดหญ้านะครับนี่ ขั้นตอนที่สอง ในสวนฟักทองนะครับ นี่นะครับเอาแล้ว เอาหญ้าแล้วเห็นแต่ต้นบักอื้อนะครับนี่ พอดีกระซับจากนี้นะครับมา มันก็จะเป็นหล่องว่างสายน้ำหยดพอดีนะครับ เอาพามาเบิ่ง วิธีเอานะครับนี่ มีคนโฮมหน่อยพอ
มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ
นะ ฮ้อนแดดบ่แม่
บ่ลูกหลานเย็นเย็น
ใส่แว่นตาแดดบ่ฮ้อนเนาะ
โอ้
บ่ฮ้อนแดด
เย็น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 ค่ะเย็น
<laughs> มีขนมผู้ละอันพอ
ค่ะเย็นเย็นค่ะ
โอ้ยสิได้ซื้อใส่จักอันคือกันล่ะผมก็ได้
เย็นจะเลย
ใส่แต่หมวกไฟหลายบ่ผ่านแฮะ
ทันสมัยแล้วบ่
บ่ทันสมัยเลยมันต้องทันสมัยจักหน่อย
ผมมาดูมันอีก ไม่ได้ เอาสิเหี่ยว
หญ้างามเร็วแรง ฉีดฮอร์โมนให้มื้อนั้น
คือ หุ่นบ่ลูกคือน้ำ ซุ่ม
ฉีดยางามบักอื้อหญ้าก็งามคือกัน
กบกบหงาคือลูกไว้ว่าบ่ได้กบหงานี่
มันยากแรงนะ
แม่นเอาบ่ได้
ตามโคนต้นก็ถอนเอานะครับนะ
จ้า
ทั้ง หม้อง ระหว่างก็ ใส่บักกระจกโศกเล็งเลยนะครับนะ พอดีหม้องจั่งซี้ก็เป็นหม้องวางสายน้ำพอดีนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปสิ วางสายน้ำหยดให้เบิ่งนะครับ ขั้นตอนที่สองของการกำจัดหญ้านะครับนี่ วันนี้ถ้าบ่เบิดก็ ถ้าเหลือตามร่องเดินจั่งซี้ก็ใส่เผาไหม้สีดเลยนะครับ เป็นขั้นตอนที่สาม การกำจัดหญ้าก็มีอยู่สามขั้นตอนนะครับ ไถกบ ตอนที่หนึ่งนะครับ ตอนที่สองก็คือเอาแบบนี้นะครับนี่ ก็ต่างได้คุ้มไปนำพร้อมนะครับเฮ็ดหม้องวางสายน้ำหยดไปนำ ตอนที่สามก็คือ ถ้าบ่เบิดนะครับ ตามร่องเดินเผาไหม้นะครับอันนี้ เผาไหม้พ่นเลย ห่อหัวกล่องนำนะครับ คันซั้นมันสิปลิวใส่ต้นบักอื้อมันสิลวกนะครับ ฟักทองบ่ทันให้น้ำจักเทื่ออยู่นะครับนี่ เอาหญ้าออกแล้วจั่งสิวางสายน้ำหยดแล้วก็ เปิดน้ำให้นะครับ บางต้นก็ล้มยอดแล้วนะครับนี่ ออกยอด ยาวแล้ว เช่นต้นนี้นะครับ เวลาเก็บยอดจั่งสิมาเก็บให้เบิ่งอีกนะครับ พวกนี้บ่ทันได้เอานะครับ เบิ่งตัวเอาแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนั้นครับ พวกนั้นคือหญ้าโศกออกแล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้น้ำว่างนี้ครับ ขั้นตอนกำจัดหญ้า ครั้งที่สองนะครับ แล้วสิพาไปเบิ่งม่วนที่ เอาแล้วของหวานนะครับ ตัวนี้ก็ใส่รถปั่นนะครับนี่ ใส่รถปั่นเรียบร้อย หมองนี้ก็สิเป็น หม่องน้ำมันหัวเนี่ยนะครับ มันจะเป็นร่องนะครับนี่ร่องที่ผมไถมาประจอดกันนะครับ สุดเลยนะครับนี่มีทุกร่องนะครับนี่ตัวนี้เป็น สูตรเด็ด ช่วงสุดท้ายนะครับนี่ช่วงที่ ผสมดอกแล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ ถ้าเอาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ กำจัดหญ้า พอดีวันนี้สิมาวางสายน้ำหยดนะครับนี่ นี่ก็เป็นสายน้ำหยดของผมครับที่เอามาเตรียม สิบเซนนะครับนี่ ระยะ พันเมตรนะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งพัน สามร้อยบาทนะครับนี่ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผม ครับให้เบื้องตรงนี้นะครับนี่ เขาจะเป็นไอ้ฟันปลานะครับนี่ เป็นรูตะเข็บน้ำตัวนี้เขาสิกรองพวก เศษเล็กๆได้นะครับนี่เพราะว่ามันจะมาผ่าน จะมาผ่านพวกนี้นะครับนี่ตะเข็บมันคือบ่เห็นหัว คือมืด แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีแต่เขาเฮ็ดมาก็มีแต่รุ่นนี้แหล้วครับนี่ บ่เห็นหัวนะครับแนมเห็นมืด มันก็สิวางตาม ร่องบักอื้อนะครับ ฉีดฮอร์โมนให้เขา บางสองสามมื้อที่ผ่านมานะครับนี่หญ้า หญ้าก็ยาวเร็วคือกันนะครับ บักอื้อก็เริ่ม ล้มยอดได้แล้วนะครับนี่ วางสายน้ำหยดให้นะครับ เปิดน้ำให้บ่เกิน สามสี่มื้อนะครับก็สิเริ่มเก็บยอด จัดยอดจัดแถวได้นะครับจัดยอดไปทางเดียวกันได้ ก็สิลงให้เบิ่ง เป็นคลิปไปนะครับจังสีบ่สับสนกันนะครับเฮ็ดทีละอย่างเฮ็ดทีละคลิปไปนะครับ คลิปนี้ก็พามาเบิ่ง วิธีเอาหญ้ารอบที่สองนะครับแล้วก็พามาชมเบิ่งบักอื้อนำนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม จ้างเพิ่นมาเอาหญ้าซอยนะครับวันละสามร้อยนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม